ดวงวิญญาณแอบมาตกหลุมรัก ท่านเคยเจอในลักษณะนี้หรือไม่ คนลายมือกากบาทฝ่ามือ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริง ดวงวิญญาณต่างๆก็มีความรัก รักโลภโกรธหลงยังเกิดขึ้นในโลกวิญญาณ วิญญาณเหล่านี้ตามติดคนลายมือกากบาท แล้วแอบตกหลุมรักอยู่ ไม่ว่าท่านจะตายไปแล้วนะครับ เวียนว่ายตายเกิดไปอยู่ในโลกอีกมิติหนึ่ง ก็ยังมีความชอบ ความสดสวย สลัดสลวย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นสาวน้อย หนุ่มหล่อ มันเกิดอะไรขึ้นในโลกเหล่านี้ มันก็คือกิเลสตัณหานี่แหละนะครับ ที่อยู่ภายในจิตใจ ถึงแม้ร่างกายคุณจะสลายไปแล้ว วิญญาณก็ยังความต้องการในสิ่งเหล่านี้นะครับ มันหลงไหลนะครับ เห็นแล้วมันอยากเข้ามาเสพสมนะครับ ท่านใดเคยเจอในลักษณะนี้นะครับ วิญญาณเข้ามาเสพสมด้วย ท่านเหมือนโดนดูดพลังนะครับ พลังชีวิตออกไปหมดเลย มันเหมือนคนหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่นอนตลอดเวลา วิญญาณเหล่านี้เป็นเหมือนกลุ่มพลัง แต่ถ้าเป็นในลักษณะเรียกกันง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มฟันที่ครอบมาที่ตัวท่านครับ เขาจะเข้ามาทางจิต จิตใจเหมือนมีอะไรบางอย่างควบคุมตัวท่านไว้ จะเข้ามากระซิบ เข้ามาบอกกล่าว เข้ามาให้โชคลาภ ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ท่านก็เลือกเอากันเองนะครับ ว่าจะเอารางวัลที่หนึ่ง แต่ว่าเหนื่อยเหลือเกิน โดนเสพสม ท่านก็ลองมีเพศสัมพันธ์กับสิ่งที่มองไม่เห็นดูสิ มันเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากนะครับ เหมือนกับคนที่นะครับร่วมรักกันมานะครับ เพิ่งเสร็จใหม่ๆ เหน็ดเหนื่อยนะครับ กระวนกระวายนะครับ แต่ได้ความสุขอะไรบางอย่าง ได้อย่างก็เสียอย่างนะครับ ท่านรับได้หรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาแอบมองคุณอยู่ เฝ้ามองไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ ในที่ลับที่ล่มนะครับ ยังไงก็ปิดสายตาสิ่งต่างๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกที่ทุกทางท่านจะทำประเจิดประเจ้อไม่ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านจงรู้ไว้ว่าถ้าท่านรู้สึกว่าไม่แคร์กับสิ่งเหล่านี้ ก็เรื่องของท่านครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาแอบมองอยู่ เขาอาจจะชอบในสิ่งลักษณะท่าทางที่ท่านเป็นนะครับ ความสวยสดงดงาม ลักษณะท่าทางแอบมองท่านอยู่ตลอดเวลา แต่การมองไปมากๆเนี่ย จะเกิดความผูกพัน มันเกิดความต้องการที่จะร่วมด้วย นะครับเข้ามาแตะต้องสัมผัสจิตใจ ถามว่าแตะต้องร่างกายได้ไหมได้นะ นะครับท่านอย่านึกว่าเขาไม่มีกายสังขารแล้วสิ่งเหล่านี้จะมาแตะต้องร่างกายไม่ได้ ขึ้นอยู่กับอำนาจบารมีของเขานั่นเอง นะครับเขาอาจจะมาสัมผัสโดยการลูบคลำสัมผัส นะครับลูบไล้กับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับลักษณะท่าทางของท่าน นะครับมันชื่นชอบเหลือเกิน นะครับ บางที่อาจจะมีในลักษณะเชื่อว่าในตำราญี่ปุ่นก็มีนะครับ กล่าวไว้ว่านะครับสิ่งต่างๆสิ่งเรื่องราวซ่อนเร้นเรื่องราวเร้นลับ เขาอายุยาวนานถึงร้อยกว่าปีแล้ว นะครับสองร้อย สามร้อยปีแล้วนะครับเป็นวิญญาณมาเนิ่นนาน เขาเห็นว่าท่านเป็นเด็กน้อย นะครับผมไว้เมื่อไม่ว่าบางคนบอกว่าดิฉันอายุแปดสิบแล้ว นะครับเขาอายุสามร้อยครับ ตัวท่านอายุแปดสิบเขายังหลงไหลในตัวท่านอยู่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาวัดอายุของมนุษย์ไม่ได้ มนุษย์มนุษย์คนเราอายุขัยอยู่แปดสิบ ครับผมถ้าเลยกว่านี้อาจจะเรียกว่าเลยอายุขัย แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านเพียงอายุแค่แปดสิบ เก้าสิบ เขาอายุไปสามร้อย สี่ร้อยแล้วยังมองท่านเป็นเด็ก นะครับผมยังมีอาการต่างๆที่เข้ามาเสพสม ในสิ่งที่มองไม่เห็น ครับเขาเรียกว่าวิญญาณแอบตกหลุมรักนะครับชาติหน้าน้องอาจจะได้เจอพี่ แต่งงานกัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามามากเข้าอาจจะดึงดูดพลังชีวิตไป ทำให้อายุขัยน้อยลง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมีเงินมีทองแต่ไม่มีสุขภาพที่แข็งแรง ท่านเลือกเอา ถ้าท่านฝันเห็น มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเสพสมกับท่านทุกวัน เหนื่อยเหลือเกิน ทุกวันเหลือเกิน แล้วก็ผลักท่านตกลงจากตึกห้าชั้น ตกตึกทุกวัน หล่นลงมาจากตึกทุกวันนะครับร้องโวยวายกรีดดังสนั่น เจ็บปวดรวดร้าวด้วยความกลัว มันเหนื่อย อย่างนี้จะได้โชคลาภในตำรากล่าวไว้ว่า จะมีโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามา แต่ท่านเอาหรือไม่ แต่ถ้าในฝัน ท่านวิ่งหนีนะครับวิ่งจนไม่ไหวแล้ว วิ่งจนเขาเรียกว่าหนีผีกันทั้งคืน เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน อย่างนี้เป็นฝันไม่ดีทันที เชื่อว่าฝันนี้จะเจ็บไข้ได้ป่วย อาการโรคร้ายต่างๆอาการโรคนะครับอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทอง เห็นไหมครับ ความฝันก็บอกถึงว่าดวงวิญญาณเขามาดีหรือมาร้าย แล้วเขาเข้ามาเสพสมแน่นอนครับมาดีแต่ว่า มันก็เกิดพลังอะไรบางอย่างที่ดึงดูดในตัวท่านไป อาจจะกลายเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ นะครับ ถ้าเจอทุกวันก็แทบจะทนไม่ไหวล่ะ แล้วถ้าเราไม่อนุญาตให้เขามาแตะต้องตัวเราได้หรือไม่ ได้ครับ โลกมนุษย์มีกฎ โลกดวงวิญญาณก็มีกฎ เขาจะมาแตะต้องตัวท่านได้ไหมถ้าเราไม่อนุญาต ไม่อนุญาต บางคนอาจจะเช่าวัตถุมงคลมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางต่างๆนะครับเราไม่ขอกล่าวนะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าท่านก็รู้อยู่แล้วสายลายมือกากบาท ท่านเช่าเครื่องรางต่างๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงพายหญิงพายชาย เข้ามาแตะต้องสัมผัส นะครับฝันกันทุกคืนโชคลาภเงินทองวาสนาถูกหวยกันเป็นประจำ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับผม วันหนึ่งเขาก็จะหยุด นะครับ มันก็เหมือนกับผัวเมียคู่ผัวเมียภรรยาครับพอให้โชคลาภมาเรื่อยๆ ก็ถึงเวลาแล้วล่ะเกิดความเบื่อหน่าย นะครับ มันก็ไม่มีโชคลาภมันก็หยุด ท่านได้มาแรกๆท่านอาจจะโชคดี ถูกหวยมีโชคลาภเงินทองวาสนา เออแปลกไหมล่ะครับ ก็เหมือนกับคู่ผัวเมียภรรยานะครับสามีภรรยานะครับเจอคนก็ใหม่ๆเข้าใหม่ปามันนะครับดวงวิญญาณก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเขามานะครับก็เข้าใหม่ปามันแต่ถ้าท่านปฏิเสธนะอาจจะกลับเป็นผลดีก็ได้นะ นะครับมีขอบเขตค่อยๆรักแต่รักกันนานๆนะครับไม่ใช่รักกันวันแรกจะมานะครับปู้ยี่ปู้ยำเรา ก็คงไม่ได้นะ นะครับวิญญาณเหล่านี้ตกหลุมรักอย่าเพิ่งยอมนะครับอนุญาตเด็ดขาด แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเรายังไม่ได้อนุญาตเลยแล้วทำไมเขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราได้ ท่านได้จุดธูปอนุญาตหรือไม่ นะครับสังเกตให้ดีนะครับ ครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเขามีการจุดธูปอ้าเชิญเข้าบ้านใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อนุญาต นะครับ เจ้าที่เจ้าทางท่านรับรู้อยู่ก็คุณเป็นคนอนุญาตเองนี่ นะครับคุณเป็นคนนำพาเข้ามานำพาเข้ามาถือว่าอนุญาตแล้ว ใช่หรือไม่ครับ สิ่งเหล่านี้ท่านต้องสัมผัสและ อธิบายด้วยตัวท่านเองนะครับจะไปถามใครไม่ได้ นะครับไม่ว่าเขาจะเป็นในลักษณะไหนให้สังเกต ในความฝันที่เขาเข้ามาหา วิญญาณที่แอบตกหลุมรักท่านต้องสังเกตให้ดีว่าเขาถูกจองจำหรือไม่ นะครับด้วยอักขระ ที่สักลงไปในเลขยันต์บนตัวเขา ด้วยพลังอำนาจควันมืดที่ครอบอยู่ในตัวเขาที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวท่าน หรือว่าจะเป็นพายที่คอยสนับสนุน นะครับถูกจองจำเพื่อมาหนุนนำดวงชะตาท่าน นะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากมา แต่ว่าด้วยบุญกุศลวาสนาเขาได้เซ็นสัญญาไปแล้วว่าเขาจะอนุญาตวิญญาณเข้าไปอยู่ในสถิต อยู่ในวัตถุนั้น พอวัตถุนั้นถูกเซ็นสัญญาไว้กี่ภพกี่ชาติจะได้ไปเกิด ทรมานนะครับนะครับบางทีเขาไม่ได้อยากมาอยู่ด้วย แต่ว่าบางทีเขาก็ตกหลุมรักท่านไปแล้ว วิญญาณเหล่านี้ตกหลุมรักเจ้าของ อำนาจบารมีวาสนาถ้าท่านทำคุณงามความดีมีจิตใจที่ดีงาม นะครับแน่นอนครับสิ่งดีๆต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ถ้าท่านทำความชั่วเขาอาจจะนั่งมอง คอยสมน้ำหน้า นะครับผมในลักษณะท่าทีของท่าน วิญญาณมีทั้งหญิงและชาย มีทั้งสัตว์และสิ่งของ ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือ ลักษณะท่าทางแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับดวงวิญญาณนั้นผลบุญของเขา ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณนกก็มีนะครับท่านอย่าคิดว่า นะครับสิ่งเหล่านี้ มีเฉพาะดวงวิญญาณมนุษย์ การที่ท่านจะเป็นสายมูเตลูอยากจะได้ของดี สัมผัสอะไรบางอย่าง อยากจะมีเรื่องโชคลาภเข้ามามีเงินทองการงานตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับมันก็ต้องแลกกัน นะครับผมบางอย่างนะครับไม่มีสิทธิ์เลือก ทุกสิ่งทุกอย่างถูกโชคชะตากำหนดเอาไว้ แต่ถ้าท่านได้มาแล้วท่านก็อย่าเอาไปทิ้งเลยครับ บอกได้เลยว่าให้สังเกต เพราะว่าบางครั้งบางคราวนะครับสิ่งเหล่านี้เขาช่วยหนุนนำดวงชะตาจริงๆช่วยท่านมีโชคมีลาภมีเงินทองมีวาสนา นะครับประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้าท่านเหน็ดเหนื่อยเพียงแค่ท่านอย่าใส่ขึ้นคอ ครับหรือว่าเพียงแค่ท่านไปวางแยกในสถานที่ อาถรรพ์ นะครับบ้านแต่ละบ้านบางที่นะครับผมเขาก็จัดแจงนะครับมุมนี้เป็นมุมเก็บของอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นดาบศัตรู นะครับหรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับแยกเอาไว้ นะครับก็สามารถช่วยเหลือได้ไหมได้ครับผม นะครับช่วยได้จริงๆนะครับผมแต่ว่าให้เขาอยู่ที่ของเขาเขาจะได้ไม่ข้ามเขตนะครับผมก็เหมือนท่านนะครับมีมีสถานที่ กักเก็บอะไรบางอย่างนะครับเก็บให้เป็นจัดระเบียบให้เรียบร้อย นะครับผมขออนุญาตบางช่วงบางคราวนะครับบางช่วงต้องการโชคลาภเงินทองท่านเมตตาอนุญาตต่อสู้ประหัตประหารกับศัตรู นะครับเพราะว่าศัตรูของท่านสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย นะครับผมเขาก็มีเลเวลของเขานะครับ เขามีระดับชั้นของเขา ถ้าศัตรูของท่านนะครับมีความน่ากลัวนะครับแต่ว่าท่านนะครับ มีสายนะครับวิญญาณต่างๆที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านนะครับเป็นเด็กนะครับเรียบร้อยนะครับนะครับจิตใจดีงามนะครับผมร้ายมาก็ต้องร้ายกลับนะครับผมก็ต้องมีอะไรบางอย่างไฟที่จะสามารถสู้กับเขาได้ นะครับผมนะครับในเมื่อเขาเอาทหารที่มีในลักษณะอำนาจเข้ามา เราก็ต้องมีสิ่งที่คุ้มครองโดยที่มีทหารนะครับผมที่มีอำนาจ ไม่แพ้กัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น นะครับสิ่งต่างๆสายลายมือกระบาดท่านต้องเข้าใจนะครับเรื่องบางเรื่องอย่ากลัวมากไงถ้ากลัวมากมันจะไม่มีอะไรคุ้มครองเลย ครับถ้าท่านกลัวมากท่านจะไม่มีอะไรคุ้มครอง นะครับสิ่งต่างๆนะครับสายลายมือกระบาดบางทีต้องมีนะครับอาวุธให้กับวิญญาณเขาด้วย นะครับไม่ว่าจะไปนะครับเสกด้วยคาถาหรือว่านะครับปลุกเสกขึ้นมาเชิญอุณาโลมนะครับให้มีจิตวิญญาณนะครับผมหรือว่าจะเรียกสิ่งเหล่านั้นมานะครับเสกอาวุธขึ้นมา เขาต้องมีอาวุธของเขาด้วยนะครับตัวเปล่าแล้วเปลือยจะไปสู้และคุ้มครองตัวท่านได้ยังไง นะครับสังเกตนะครับสิ่งเหล่านี้ให้ดี นะครับวิญญาณแอบหลงรักคุณอยู่ นะครับสังเกตให้ดีนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าแอบตกหลุมรัก เขาจะเข้ามาในลักษณะ ที่ทำให้ท่านรู้สึกได้เลยว่าเขามีตัวตนจริง ลักษณะท่าทางจิตวิญญาณรูปร่างจะเข้ามาให้เห็น ดวงวิญญาณเป็นอย่างไรท่านจะได้รับรู้ สิ่งต่างๆจะเข้ามาบอกกล่าว จะคอยเฝ้าระวัง คอยเฝ้าดูนะครับว่ามีสิ่งไหนเข้ามานะครับโลกแห่งวิญญาณที่ท่านมองไม่เห็นอาจจะมี ไหมครับสิงสาราสัตว์ นะครับ ก็เหมือนกับบ้านเรานี่แหละครับจะต้องมีนะครับมียามมีตำรวจนะครับคอยเฝ้าไม่ให้เข้ามายุ่งในบ้านเรา นะครับ สิ่งต่างๆเราก็ต้องระแวดระวังมีขอบเขตของเรา นะครับพวกเอ็งอย่าเข้ามานะครับสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยท่านอยู่ นะครับแต่ต้องสังเกตเอาเองแล้วกัน ว่าสิ่งเหล่านั้นให้คุณหรือให้โทษมากน้อยเพียงใด วิญญาณบางอย่างเป็นวิญญาณที่ไม่มีลูกตา ไม่มีปาก ไม่มีแขนไม่มีขา ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาเจอมานะครับ ท่านก็รู้อยู่แล้วก็เหมือนมนุษย์เรา นะครับ นะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงไหนครับก็เพราะว่ามนุษย์ มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก่อนเวลาที่จะสูญเสียชีวิตเนี่ย นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะสูญเสียอวัยวะอะไรบางอย่าง นะครับตอนเป็นวิญญาณก็เช่นเดียวกันครับ บางท่านก็เป็นนะครับไม่มีดวงตานะครับมองไม่เห็นกับเรื่องราวต่างๆนะครับเขาก็ไม่สามารถช่วยได้ เขาอาจจะกลับมาเป็นภาระของท่านด้วยซ้ำไป นะครับบางท่านเดินไม่ได้ นะครับจะช่วยท่านยังไงล่ะ นะครับ บางท่านนะครับไม่มีแขน จะช่วยท่านยังไง นะครับแต่ถ้าท่านมีบุญกุศลวาสนาแน่นอนครับ ต้องได้ผู้ที่มี นะครับลักษณะแข็งแรงกำยำล่ำสันนะครับเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่ามีความสวยสดงดงาม นะครับมีสติปัญญา ขึ้นอยู่กับบุญกุศลวาสนาครับ นะครับสิ่งเหล่านี้ตามติดตัวท่านอยู่แล้วนะครับ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ